กลับมาแล้ว
<laughs> มาตั้งอีกแล้ว ก็แก่แก่แล้ว
กลับมาตามคำเรียกร้อง
มาก็มา
กลับมา กลับมาจากไปเฮ็ดธุรกิจอยู่เมืองเลย ไปตีไปตีตลาดอยู่เมืองเลยผมจะกลับมา ลืมพะเนี่ย นักเรียนลืมเลยเขามาเขาคอดไหม ไปเมืองเลยลืมเลยตีตีตัวกลับมาจากเมืองเลย ไปบ่ได้ เลยว่าเขาคอดไหม ตีตัวกลับมาอย่างด่วน เฮ็ดจังได๋บุบัด กลับมาใหม่อีกครั้ง ผู้หนึ่งไปใส่ผู้หนึ่งค่ายิบผา ก็เลยเอาดินวะ 是是是โอ้ย ก็เอาขี้ดิน ต่อไปอีโบต่อไป ฝนตกวะ เขาก็ว่าถล่มเมืองเล่เลย
ไม่
เขาก็ว่าฝนถล่มเมืองเล่
ยืมกันไกลเนี่ย
ใครอยู่เมืองเลย บอกแน่ว่าฝนตกบ่ เขาก็ว่าถล่มคักเถอะ มื้อเช้าแม่ฟังข่าวอั่น พ่อใหญ่นั่นนอนอยู่นอนอยู่ทันได้ตื่นไหม
อืม
อยู่ดีๆบักอันนั้นแล่นเข้าไปเอามีดฟันตายเลยไหม
เอ้ยเป็นไรเนาะ
ตายคามุ้งไหม แม่มึงเอ้ยแบบขายดีว่ะ ตายคามุ้งเลย
อืม
ฮะ บักฟันอ่ะ ผู้เฒ่าแล้ว
ก็ตายสิเขา
เฒ่าแล้วผู้ตายห้าสิบกว่าปีแล้ว นอนทันได้ตื่นอยู่ไหม บักนั้นแล่นเข้าไป ฟันคามุ้งไหมตายเลย
เป็นเมายาบ่
แล้วเขาก็ว่าเมายาล่ะ บัดนี้ อันนี้ฟันบักพ่อใหญ่นั่นแล้ว เห็นเห็นหลานพ่อใหญ่นั่นหันมาฟันบักนั้นฟันบักนั้นบ่เข้าวะบักนั้นมีของดีใส่บ่ <laughs> มันมาฟันบ่เข้ามันมันเลยตีไปหมัดหนึ่งมีดเลยตกออกจากมือมันมันเลยแล่นหนีมานะ บ้าบักนั้นคือของดีครับฟันบ่เข้า นักข่าวเลยนักข่าวเลยถามว่าอั่น มีมีมีหยังคือฟันบ่เข้า แต่ว่าฟันหัวพ่อใหญ่นั่นตายคาที่ ก่อนสิตายพ่อใหญ่นั่นว่ามึงมึงฟันกูเฮ็ดหยัง
อืม
พ่อบอกเราตายเลย
เด้
อืม โอ้เดือด เออเบิ่งเดือดตู้ เดี๋ยวครับแห้งแล้งครับเดี๋ยวไปใส่มีแต่สีแดงๆอ๋อ โอ้สุดยอดครับ เดือดแล้ว โอ้ อันนี้เบิ่งหยัง นี่จะไปห้องไว้เนี่ย